ตักบาตรเทวโวประเพณีตักบาตรเทโวเป็นประเพณีการทำบุญตักบาตรตรงกับวันแดงหนึ่งค่ำเดือน11ซึ่งจัดขึ้นหลังวันออกพรรษาอยู่หนึ่ง 1. วันคำว่าเทวโวย่อมาจากคำว่าเทโวโรหณนะซึ่งหมายถึงการตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทโวโลกกล่าวคือในสมัยพุทธกาลในพรรษาที่7็หลังที่พระพุทธองค์ทรงตัดสโร พระองค์ได้เสด็จสู่สวรรค์เพื่อโปรดพระมารดาที่เกิดเป็นเทพ,พบุตรในชั้นดุสิตแต่พระพุทธองค์ทรงเลือกที่จะจำพรรษาและเทศนาณะชั้นดาวดึงเมื่อแสดงธรรมจากชั้นนี้เหล่าเทวดาจะได้ฟังธรรมกันอย่างท่วนหน้าจวบจนพระมารดาที่เกิดเป็นเทพบุตรได้บรรลุโสดาบันจากการฟังเทศพระอภิธรรม ครั้นถึงวันปวาราณาออกพรรษาพระองค์จึงเสด็จสู่โลกมนุษย์ทางบันไดแก้วมณีและได้ทรงเปร่งพระฉับพันรังสีเปิดโลกทั้งสามให้เห็นถึงกันละกันทั้งนรกโลกมนุษย์และสวรรค์วันนี้จึงเรียกว่าวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกเนื่องจากไม่ได้เห็นพระพุทธองค์เป็นเวลานาน,าน ประชาชนจึงพากันไปเฝ้าเพื่อทำบุญตักบาตรอย่างเนืองแน่นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นจึงนิยมตักบาตรเทโวสืบมาเป็นประเพณีจนถึงปัจจุบัน